ตอนนี้ตี 54นะคะ ตี 54 นาที เราก็ตื่นเช้ามาเพื่อวิ่งมาราธอนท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 อน
ไม่ใช
กี่กิโลคะ
่
21 กิโลนี้คุณวิ่งกี่กิโลคะ
42 มาราธอน
อ๋อ 42เหรอ
อือฮึ
เนี่ยขนาดพูดยังไม่มีความรู้เลย
มั่วสุด
อันนี้เราอยู่กันที่ใกล้ๆตรง ลานพญา
สีค่ะ
ศรีสัตต
นะ
นาคราชนะคะ เราจะเดินไปเพราะว่าไม่มีที่จอดรถแล้ว ไปดูดิว่าวันนี้เราจะวิ่งได้กี่กิโล ตอนนี้หิวข้าวมาก
เออแวะซื้ออะไรกินไปก่อนไหมข้าวเปียกปะ
ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นไงคะ มีคนที่ตื่นเช้ากว่าเราเยอะมาก <laughs> อยู่ทุกวัน เฮ้ย งานเขาก็จริงจังอยู่นะแก ดูสิตรงกลุ่มนั้นสิเขาเต้นกันน่ารักเชียว ตรงนี้เขามีแอโรบิกให้ด้วยนะคะ รอบเช้าจะได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ
วอร์มให้เต็มที่นะเพราะว่า ทุกระยะเรามีรางวัลนะครับผม มีโล่รางวัลแล้วส่วน overall
วันนี้หลายจังหวัดนะฮะเท่าที่เช็คเมื่อวานก็จะมีการแจก
ก็บอกได้เลยว่าอบอุ่นใจเราทำงานเนี่ยเราที่มา เคยมาเป็นตั้งแต่ที่นครพนมแล้วตอนนี้ย้ายมาที่สกลนครแล้วก็รวมกลุ่มกันมาในวันนี้อีกทีเพราะ
8 7 6 5 4 3 2 1
โอ้โหสุดยอดนะฮะขาของเรามีทุกวัยนะครับใจถึงถึงนะครับ
ฟันรันนะคะ ฟันรันจะออกแล้วค่ะ คิดมากคิดมาก โคตรเหนื่อยเลย ไปเลย ได้ถึงจุดกลับตัวแล้วนะคะ แต่ไม่กลับใจนะคะ กลับแค่ตัว สวยมากๆ เป็นไงคะ
ครับ
ถึงเส้นชัยแล้ว
เกียร์ไปนี้ เวลาถ่ายภาพมาเนี่ยถนนมันจะโล่ง
โอ้
นี่ขนาดแวะ
อันดับที่3อะเนี่ย
นอนน่ะ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยินดีด้วยค่ะไหนก็ดูเหรียญหน่อยเหรียญ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้เลย
วิวสวยมาก
ได้ที่3เลยเนี่ย
แฮชแท็ก
มาแล้วมาแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้คะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไหวปะเนี่ยคะ ไปมานี่มากินกาแฟมานี่
อ๋อรู้แล้วอาการของคนขาดคาเฟอีน
นี่กินกาแฟตรงนี้ค่ะ Coffee Bakery Juice เฮ้ยตรงนี้สวยอยู่นะ ตรงโรงแรมแลนด์มาร์ค พกกล้วยเป็นของตัวเองด้วยจ้ะ
นำโจ๊กนะครับมาสนับสนุนวิ่งนะครับต้องขอขอบคุณ
ร้านนี้มาสั่งกาแฟด้านในนะคะ เรามาเช้ามาก เฮ้ย อะไร แสงสวยมากตรงเนี้ย เรามาเช้ามาก อากาศดีแล้วก็ไม่มีคนเลย เราเลยจองโต๊ะหน้าสุดไปเลยจ้า ดีมากไอ้หนู ผลงานของไอ้หนูที่มันถือมา เฮ้ยครับครับ
ไปนั่งกินข้างในดีกว่า
ตอนนี้เราก็วิ่งกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นวิ่งมาราธอนนะคะ 5 กิโลจ้ะ เย้ ฉลองชัยชนะนี้นะคะ เป็นเหรียญแรกเลย เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากพูดจริง อันนี้ถ้าเกิดว่าตัดภาพไปด้านหลังจะเป็นวิวของแม่น้ำโขงนะจ๊ะ ในเวลา 8:07 น.สภาพหนังหน้าก็แบบเหี่ยงมากเลยนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นไง การวิ่งครั้งนี้
สบายมาก
จริงๆก็ท้อไปหลายทีแล้วนะ แต่พอดีเห็นพี่วิ่งอยู่ข้างหน้าไง ก็แบบรู้สึกว่าต้องวิ่งตามตูดให้ทัน ให้ทัน ให้ทัน
ไม่เหนื่อย
แล้วพอกำลังจะแบบไม่น่าจะซอยขาแล้วอะพวกที่เป็นมาราธอน21 โลอะเขาก็วิ่งมาข้างแบบ
แซงเรา
ตับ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 เราก็แบบไม่ได้การเราวิ่งแค่5 โลเอง มือท้อแล้วเหรออะไรเงี้ยนั่นแหละไปถึงจนได้
ภูมิใจนะคะ
ภูมิใจมากนะคะ เหรียญแรก 5 กิโลค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่คะวันนี้
ได้ที่ 4 นะคะ ในรุ่นค่ะ คนแข่งมี 4 คนอ๋อไม่ใช่
มี 20 คน
คนแข่งมี 20
เก่งมาก
สู้ๆค่ะ
เจ็บน่องแล้ว
พักก่อนไหม
ขอบคุณครับ
อีก5 กิโล
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวค่ะ
ยังมีคนวิ่ง 21 กิโลอยู่เลย แต่ว่าเราไม่ 5 กิโลไง อายเลยอะ
สู้มากอ่ะ
สู้สู้สู้แล้วหลังเป็นแม่น้ำโขงจ้ะ แล้วก็เสื้อต่อไปคงไซส์ L คงใส่ไม่ได้แล้วกูขอ 3XL ได้ไหม
แว่นเจอป่ะ
เจอ เนื่องจากไม่ได้คิดอะไรเลยก็คือกดอินเทอร์เน็ตมาแล้ววันนี้มันมีเวลาถึง3 ทุ่ม เอ้ย
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งเราก็เลย
จะนั่งเรือไป
จะนั่งเรือไปประเทศลาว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 
จะได้ไปไหม
มาลุ้นกันดีกว่า ไม่มี เกณฑ์อะไรนะ เอ้ย plan อะไรทั้งนั้น การไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้นก็มาลุ้นเอานะคะ สนุกดี ดูจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็แบบ เฮ้ย มาเลย ลองดูซิ หวังว่าจะไปถึงแล้วก็
เข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
เฮ้ย เข้าห้องน้ำตลอดเลย หวังว่าจะไปถึงแล้วก็จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นู่นเอานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ด่านศุลกากรนครพนม แล้วเมื่อเรายื่นหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลงเรือตรงนี้เลยจ้ะ มีคนมาลอยอังคารด้วยนะ ถ้าลอยอังคารก็จะแยกไปที่เรือหนึ่ง ข้ามฟาก แยกไปอีกที่หนึ่ง
เอา แมนบ่ถุงน้ำไหมของเฮาบ่
เนี่ยคิดถึงตอนเดินกลับขึ้นมาเลยจ้ะ
เออ
เรานั่งเรือมาน่าจะไม่ถึง10 นาทีเลยเนาะ ก็คือคิดว่าคงขึ้นตรงนี้นะคะ ใครที่พกพาสปอร์ตมาก็จะง่ายหน่อย ใครไม่พกพาสปอร์ตมาก็ใช้แค่บัตรประชาชนจ้ะ อันนี้เป็นข้อมูล 2566 นะคะทุกคน ความรู้ไปหาเอาใน Google จ้ะ ถึงแล้วนะคะ ฝั่งลาว นี่ บันไดทางขึ้น ตอนนี้เราก็ข้ามมาถึงฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วจ้า เสียไปอีกเท่าไหร่วะ 80 บาทต่อคนนะคะ
160
แล้วก็ออกมาข้างนอกตรงนี้ ก็จะมีสามล้อมารอรับบริการอยู่นะคะ แต่เราจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายมีที่เช่ามอเตอร์ไซค์ แต่ตอนนี้คือปวดฉี่อีกแล้ว <laughs> อันนี้เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ จากร้านตรงนี้นะคะ แล้วก็แลกเงินไปด้วย แลก 1,000 บาทใช่ไหมพี่
นั่น กินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไม่มี
ได้มาแล้ว มอเตอร์ไซค์ที่นี่ขับเลนขวานะทุกคน มอเตอร์ไซค์ที่ได้มามีน้ำมันแค่2 ลิตร เราจะต้องไปเติมน้ำมันกันก่อนที่ปั๊มข้างหน้าตรงนู้น แล้วเราจะไปไหนกันบ้าง
เฮ้ยเอาแผนที่มายัง
ไปตามไปดู พอมาถึงปุ๊บก็ต้องมาเติมน้ำมันนะคะ ขับอยู่สักพักหนึ่งทีเดียว เติมเบนซินนะคะทุกคน นี้เราก็จอดแวะถามนะคะ พอเราเลี้ยวมา ปรากฏว่าเราเลี้ยวมาผิดทางจริงๆ เกือบไปแล้วไหมล่ะ แล้วดูทาง คือเป็นอย่างนี้ ยาวไปถึงนู่นดีนะไม่ขับไปก่อน ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าถ้ำนางแอ่นแล้วนะคะทุกคน นี่ข้างในเขาก็มีล่องเรือด้วย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อตั๋วคนละเท่าไหร่คะ
40,000
เย้ ดูทางเข้าจ้ะ เที่ยวลูกหล่น หมดสภาพเลยใช่ไหม
เย็นสบายอ่ะ เออพักเหนื่อยก่อนไหมกันอ่ะ
อืม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
นะ
ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนอยากให้มาเลยแบบ ดูดิ คือเขาแบบติดไฟติดอะไรด้วยนะ ด้านในทำแบบบันไดให้ด้วย มีน้ำหยดเสียงน้ำหยดแล้วอากาศก็เย็นๆ ถ้ำนางแอ่นจะบอกจังหวัดประเทศลาวนะคะ ดูสิ ตรงนี้คือว้าวมากดูดิ สวยมาก ขึ้นมาเราก็จะเห็นวิวนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นวิวที่เล่นอันนี้ zipline ข้างบนนี้ ไปนู่นเลย
อืม ก็น่ากลัวเหมือนกันนะมันสูง
และด้านในก็มีแบบบันไดเข้าไปแล้วก็นี่เลยมีน้ำแล้วก็มีเรือ เรือจะพาไปลอดใต้ถ้ำละมั้งเดี๋ยวเราต้องลองซะแล้วสิ
เหมือนถ้ำนั้นเลยเนอะ ที่ไปกับไอ้ลี่อะ
ถึงแล้วนะคะท่าฝรั่ง ไหนฝรั่งวะ
ฮะ
ไปเก็บของในรถแล้วเดินมาใหม่โอเคเยี่ยม นี่คนเยอะมากเหมือนกันนะ
ข้างในคนเยอะ
ไม่รู้จะมีที่หรือเปล่า มาลุ้นมากินข้าว
เราไม่อยู่ในวง
สรุปก็คือไม่ได้ที่นั่งตรงท่าน้ำนะคะ เพราะว่าพอไปถึงเขาบอกว่ามีคนจองไว้แล้วจ้ะ แต่ว่าไม่มีใครไปนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ นี่เลยคนที่บอกก็คือคนที่กำลังจะเดินสวนมาใส่เสื้อสีม่วงนี้ นี่เลย นี่เลย คนนี้เลย ฮะ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่มีที่นั่งก็ต้องมานั่งที่โต๊ะข้างนอกตรงนี้ และนี่เป็นลาวสไตล์นะคะ อันนั้นเขาเพิ่งไปเอาจอกมาให้ น้ำแข็งจะถูกบรรจุมาในกล่องน้ำแข็งแบบนี้นะคะ มีลักษณะเหนียวนุ่ม ใช้มือเลยจ้ะ
มาแล้ว
มาแล้ว ปลาของเราทุกคน เดียว น่าอยู่ในธรรมชาตินะ ตอนนี้ปัญหาก็คือ เราไม่มีจาน หรือว่าที่นี่เขาให้ใช้มือวะ
มีตะเกียบนี่ไงเขาต้องมา
พี่ใช้นิ้วอะไรชี้
เดินเอา
ไอห่อนี่อะไรเนี่ย
ว่าร้อนอะ
ไอห่อเนี่ย ห่อนี่อะไร เปิดดูเฮ้ย อุ้ยร้อน ขอดูหน่อย ห่อนี่เขาถามแล้วก็คือ บาลักปักปักปัก ก็คือข้าวเหนียวเขาถามแล้วว่าจะเอาห่อหนึ่งกินสองคนไหม ใช่แล้ว แต่เมื่อกี้เว้ยเขามาเสิร์ฟพร้อมกับ ส้มตำไอ้นี่แบมือรับสองอย่าง
ของคนอื่น มาแล้ว
ปรากฏว่าเป็นของคนอื่น เดี๋ยวดูซิว่าจะเลยไปอีกหรือเปล่า คราวนี้เป็นของเราจ้า เย
ค่ะ
้ อันนี้ก็คือ
ผักขัง
ปลาคังลวกจิ้มเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ปลาคังลวกจิ้ม อ๋อไม่ใช่
ลาบเลย ถูก
แล้วเราก็ข้ามมาไทย มาร้านนี้เลยค่ะ ร้านเป๋นปลาเป็นนะคะ แนะนำมาจากร้าน อะไรนะ ต้นโพ เฮ้ย มันคืออยู่ริมโขงแบบริมโขงริมโขงริมโขงมากๆ นี่ริมโขงไม่ใช่ริมโขง ฉันเจอแล้วว่าใครอยู่ตรงนี้ คนคนนี้เขาเดินไม่ไหวแล้วจ้ะ คุณคะคุณคะขอนั่งด้วยคนได้ไหม
หืมมีไข่เจียว
โอ้ใช่ น่ากินมาก และนี่คือไข่เจียวของเป๋นปลาเป็นนะคะ น่ากินมาก ดูดิ แล้วดูไข่เจียวกับวิวนี้ โอ้โห โอ้โห